โอเค เซิร์ฟนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ลืมเลย อืมอืม อืมจำไม่ได้ ปูน มันต้องไปขุดหินกันนะ จริงๆแล้ว เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเพิ่งผ่านวันแดงเดือด
Hey, that's pretty good.
เอ๊ะแปดร้อยเลย อ๋อ ค้อน อ๋อ ค้อน ผมได้ skill ค้อนมานะครับ มาแล้ว มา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  quest ดีกว่า มึงเข้าไปเลยมึงเป็นสาย
มีตัวอยู่ตรง
stealth
มันมันยัง stealth ไม่ค่อยได้อะ กูว่าละ
อ่ะกูกูเปิดรถ กูเปิดรถ เฮ้ย วิ่ง ตัววิ่ง แบงค์ เฮ้ย
เฮ้ย ออกมาไง ออกมาได้ไง โอ๊ยมึนมึน
Oh my God! Wow!
เฮ้ย
คือเหมือน stealth มันไม่ค่อย นี่ขนาดใช้ฟองเดอะชาโด
แบงค์อันนี้ไปอ่ะ
ว่าเป็นเพราะ
อันนี้แหละ โอ้ย บูเลยไหม
หรือว่ากู
Would you guys stop it already?
กูต้องใส่ชุดที่ดีกว่านี้แล้วแหละงั้นอ่ะ
เฮ้ย ชุด ใช่ไหมแต่ชุดมันก็เบาเสียงตีนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ก็ใช่ไงแต่มันก็ยังแบบได้ยินอยู่ก็ไม่เข้าใจ
เมื่อกี้กูเปิดรถพอดีเลยเว้ย เพราะว่ากูเปิดรถ
Just wonderful.
เฮ้ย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  มึงจะจากไหน
Surprise, motherfuckers.
เฮ้ยเฮีย เฮียตกใจหมดเลย
No, God!
ยิงไม่โดน
เฮ้ยยะว่าไงนะ
มาอันนี้ไป เอาเอาเอาไปอีก มีรีดาเมจ อ่า
เก็บทรายมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สายใช้ไอ้เหี้ย บินได้เลย machine gun ของมึงไหม
Machine gun ใช่
อันนี้
ไทยประดิษฐ์อะ
ขาสนนี่ดิโห ปืน เอาไม่ใช่ปืนรองเท้า เอานี้ไปใช้อะ โยนอาหารให้หมดแล้วมั้ง กูเดินเฉยๆเฮียตัวกูกระพริบกระพริบ ไปของมึงต่อเลยไหม ไหนวะหน้าบ้านนะ <laughs> ชุดมึงโคตรเหมาะกับเซเว่นเดย์เลย <laughs>
นักแบกของ
ไปกันนี่ไป คูลิโกแม่ให้ซื้อจีโนโมโต
มันยัง stealth อยู่ไหมเนี่ย
น่าจะต้องอ่านหนังสืออีกหลายเล่มอะ มันน่าจะเป็นเพราะว่ากลางวันด้วยกันนะ ถ้าเกิดว่า ไอไอไอ ไออันลูกตาที่ตอนย่อมันน้อยอะ กลางวันก็น่าจะมีผล ขออนุญาตเดิน ช้าๆรอบบ้าน เอ้าแม่นซะด้วย สองตัว
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบไปแล้วกู
<laughs> อืม นี่บ้านสามดาวเว้ยเฮียกำลังพูดเลยบ้านสามดาวนะเว้ย
อุ้ย
Nevada at six thirty. Reporting
อุ้ยเฮียตัวเฮียเนี่ย ตาแดงด้วย
ทำไมกู เออกำลังคิดว่าไมค์กูมันขึ้นตลอดเลยวะ
เสียงมึงเข้าใหม่
รู้แล้วกำลังปรับอยู่
เออเออเออ โหแบงค์มึง เข้าไปเจออะไรเนี่ย
เมื่อกี้คือแบบ โดนผีเปรตตีแล้วแม่งขาหัก
<laughs> แล้วแล้วแล้วเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวตาแดงด้วยนะ
อืม โคตรน่ารำคาญเลยไอ้รอนเลเวลน้อยๆเนี่ย
ก็เมื่อวานไป ไปเล่นคนเดียวเนาะ กะจะทำแบบ ยังไม่ทันได้พูดออกจากปากเลยอะว่าจะทำ challenge ไม่ตายอะ <laughs> หมาขึ้นบันไดกัดตายอะ แบบโอ้ แบบโอ้
คือที่ตายนี่ไม่เซ็งเหี้ยนะ เซ็งที่แม่งแบบ
อีเอ็กพี
เออ เอ็ก พี รถเนี่ยแหละ แล้วผีแล้วผีเป็ดมันวิ่งมาตีกูหกตัวไอ้เหี้ย
แต่มันเป็นห้องใหญ่นะให้มึงเข้าไปเนี่ย
อืม stealth ก็ไม่ได้ พร้อมยัง
ยังยังอย่าพึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวขอไปเก็บที่รถด้วย เอานี่ไปอ่ะ
กดละ ทำไงเสียงไม่มี เนี่ยแค่เดินเข้าไปนิดเดียวแม่งก็ ดัง
โห
มันเห็นจุดแดงใช่ไหม
ไม่ปีนหน้าต่างดูมัน เฮียผีเป็ด โลภเหี้ย
ยังไม่เคลียร์เลย ข้างใน
มาจากไหน
เคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์ กาแฟ เจอน้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยว
ว่าของใหญ่มันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ มึงเอานี่ไป ใส่ไปให้ เนี่ยกูนึกว่าอะไรมาตีกูตุ่งตังตุ่งตังอะไรเงี้ย ข้อเสียของการเอออันนี้เลยเปลี่ยนชุดตามไอเนี้ยตามใจอะ คือเพื่อนไม่สามารถบอกได้ว่ามึง ใส่ชุดอะไรอยู่ เอออย่างน้อยแบบเอ้ยมึงยังไม่ได้ใส่เสื้อนี้นะอย่างเงี้ย เข้าบ้านก่อนนะกัน
กูไป shop เลยอ่ะเพราะมันจะถึงแล้วมันก็ใกล้บ้านหนู
บ้านบางบ้านนี่แบบบ้านน้อยๆนะ แต่สี่กะโหลก
ถ้าเป็นบ้านน้อยก็แสดงว่ามีข้างล่างไง
เดี๋ยวมันจะเตะมึงออกมาจากช็อปเด้อ เฮ้ยมึงกินอะไรเข้าไป <laughs>
อย่าลีอ่ะกูไม่อัพแล้วสายธนูอ่ะ
เออมันเอาไว้ใช้ต้นเกมธนูอ่ะ
อืมมันไม่แรงด้วยแล้วแบบ stealth ก็ไม่ค่อยได้อะไม่ work
ถ้าสายธนูมันต้องเล่นคู่กับธนูระเบิดหรือธนูไฟอ่ะ เฮ้ย
แต่ก็ยังเป็นสายปืนสั้นเหมือนเดิมเลย
เหี้ยผีเดินวะ
เฮ้ยมึงเอาไอ้ชิปสมองไปขายหมดแล้วเหรอ
ยังก็อยู่ในกล่องบนนะกล่องของแต่งวะ
ไม่ไงถ้าใส่ชิปกูได้เพิ่มมาอีกกูได้มีแต้มเพิ่มมาใช้อีกสามแต้มไง
แต่หน้าไม้ที่มึงเล่นก็แรงอยู่นะเหมือนว่ามึงไม่เล่นแหละ
ไม่ได้แล้วหน้าไม้อะรำคาญเนี่ย ไว้ใช้ปืนแมกนัมแล้วก็ใส่ชุดเอาเนี่ย
จริง
ง่ายกว่าเหี้ย
มัน
ง่ายกว่าเยอะ
ของกลางเกมแล้วมันไม่ค่อยอันนี้ละ กลางเกมนะวันที่ยี่สิบสาม
นั่นแหละ อืม กูรู้สึกว่าแม่งไม่คุ้มไอ้เหี้ย
<laughs>
คือแบบ
แต่มันก็ไม่คุ้มจริงๆนะแต่แต่ถ้ากูว่า
มัน ไม่คุ้มเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่แบบเอ้ยมึงไปเออแล้วก็ถึงจะได้แบบ แต่ถ้ามันมี budget เยอะกว่านี้กูว่ามันก็ ก็ไม่ได้มีผลไง ต่อใช้คำว่าไม่คุ้มแต่มันก็ก็ก็ช่างมันเถอะอย่างเงี้ย
อืม แล้วกูรู้สึกได้เลยว่า มันติดพิษบ่อย โดนซอมบี้ตบปั๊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 บติดพิษอะไรเนี่ย
อืม
ไปส่งเฟซเนี่ยได้ไปทำต่อ
เช้าแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ ฝนตก จะจะครับโต๊ะครับเพิ่มอีกสักสองตัว อาวุธค้อนเหรอ
ไอ้เหี้ยเฟซ เฟซกูที่เดิมเลยว่ะ เป็นเวลสี่เอ้ยไม่ใช่ที่เดิม
มึงมึงได้รับมอเตอร์ไซค์ bundle มาเปล่า
ยัง
ไม่ต้องรับก็ได้มั้งเดี๋ยวเราก็คราฟได้ ยังไงมันก็ไม่ได้เป็นมอไซค์อยู่แล้ว โห quest หนึ่งกิโล เนี่ยกูทำเครื่องโม่ปูนไว้ตั้งแต่ ครั้งที่แล้วแล้วกูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ก็กูไปเห็นเครื่องโม่ตอนที่กูคราฟมันเสร็จแล้ว
อืม
กูแบบเอ้า เข้าไปเคลียร์ไปยังไง
อันนี้นะ ยัง อันนี้
ตอนนี้อ่านไปแล้ว
กูเคลียร์แค่ข้างนอกเฉย
กูโยนทิ้งแล้วเนี่ย หุ้ย เด้งเลย ตกใจหมดเลย ว้าว
ไอ้เหี้ย กูนึกถึงลุงไนท์เลย
ลุงไนท์เหรอผีกระสือบุกอ่ะไอ้ผีอะไรนะเกมไอ้ กระสือมาจับหัวบ้างอ่ะ
ว้าวไอ้เหี้ย
<laughs> ผีเสียใจอะไรเงี้ย โดนไปหนึ่งเพี้ยกู
มี มีถุงเหลืองอยู่ในบ้านบ้านซ้ายมือ
เฮ้ยมึงเลือดไหลเหรอ เอาเอาเอาแบ่งอันนี้ไปด้วย ไหนวะ โอ้
มึงยัดไว้มึงวัด
เออไว้ในรถเลย
มึงยัดไว้ในรถเลยก็ได้แล้วเดี๋ยว กูมารูทอีกทีหนึ่ง
อยู่ในรถทหารเด้อ
อุ๊ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัส
อันนี้ไป เราทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่
นี่
อ๋อยังไม่ได้กดปุ่ม
อืม
มันไม่สปาวด้วยนะ ต้องขึ้นไปก่อนอะแบบซุ่มไม่ได้คือตรงนี้ยังไงมันก็ต้องสู้
It's the battle of the century!
เออเสียงแบบนี้
Fight!
Finish him.
Just wonderful.
ไป สิบหกนาฬิกาแล้วไป โอ้ย เออมึงเดินนำเลย
แป๊บแป๊บแป๊บมึงมึงนำไปก่อนเลยเพราะยังไงมันก็ตื่นอยู่แล้ว ตอนนี้กูยังแบบย่องไม่ค่อยได้หรอก
แบงค์เออร์เบิลคอมแบทเวลหนึ่งอ่านยัง
แป๊บนึงนะ Urban Combat
เออเลเวลหนึ่ง
เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไง
มันมีสายอะ หมด
เชี่ย เฮ้ยกูมี perk ขึ้นด้วยอะ
อืม
มัน perk Spectre Gas เนี่ยโคดาวพอ Spectre Gas อ๋อ เหมือนแบบ กูกูจะกูจะแข็งขึ้นไอ้เหี้ยตอนที่ผีตีกู perk เด้งไอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อมึงอัพเปอร์นี่ว่าที่ว่าผีตีมึงได้หนึ่งตีวืดหนึ่งครั้งอะ
เออ นั่นแหละพอผีตีวืดหนึ่งครั้งแม่งขึ้น cooldown เลยครับ
อ่ามึงเอานี่ของของอยู่ในกล่องเนี่ย เช้าแล้ว
จะได้เวลา
น่าจะกินเวลาไป สองวันนะ